ไม่รู้ว่านับวันไหนนะครับถึงจะครบ 7 วันผลสอบอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับโดนตำรวจปปป.เนี่ยบุกไปที่ห้องทำงานแล้วก็แจ้งข้อหาเรียกรับสินบนพบเงินสดด้วยนะครับอยู่ในซองบ้างอยู่ในลิ้นชักบ้างเกือบ5 ล้านบาทรายละเอียดไม่ต้องพูดถึงนะฮะพลเอกประยุทธ์ก็สั่งย้ายให้ไปทำงานที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับโดยให้เหตุผลว่าเพื่อต้องการเปิดทางให้กระบวนการตรวจสอบเป็นธรรมแล้วก็ตรงไปตรงมา ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับไม่รู้ว่าครบ7วันวันไหนผลสอบที่จะต้องออกมาจะไล่ออกให้ออกหรือจะยังไงก็ตามแต่เนี่ยนะครับอย่างที่ผมนำเสนอไปก่อนหน้านี้ว่าเนี่ยเทียบกับคดีพยาบาลสาวนะครับที่กินเลี้ยงในที่ทำงานนะครับนะกระดกเบียร์โชว์ขวดเหล้าอะไรก็ตามแต่นะเธอลาออกเลยนะ เธอลาออกเลยอ่ะนั้นก็ไปหาดูอีกคลิปหนึ่งที่ทำไปแล้วนะครับไม่รู้ว่า7วันเขานับกันวันไหนนะแต่ประเด็นสำคัญเนี่ยก็คือพอเริ่มสตาร์ทสัปดาห์ใหม่วันนี้ปปป.เขาก็เชิญพยานนะไปให้ข้อมูลเพิ่มนะครับทั้งคนที่มีชื่ออยู่ในซองด้วยและตัวละครสำคัญก็คือคุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรที่คุณชัยวัฒน์เนี่ยนะเป็นคนออกมาแฉเรื่องนี้ เป็นสารตั้งต้นเป็นคนเริ่มต้นที่ออกมาแฉเพราะว่ามีข้าราชการ ใน หน่วยงานเนี่ยนะครับไปร้องแกเยอะบอกว่าเดือดร้อนแล้วก็ลำบาก เป็นอย่างมากนะครับวันนี้ก็เรียกสอบละเรียกสอบแต่7วันของท่านอธิบดีเนี่ยมันจะไปครบเมื่อไหร่นะไปครบเมื่อไหร่ ทีนี้เรามาดูประเด็นสำคัญดีกว่าคือตอนนี้สังคมตั้งคำถามนะว่า ไอ้เงินที่มันไปกองเนี่ยเอาแค่ห้องทำงานวันนั้นนะ5 ล้านเข้าใจว่าน่าจะทำมาเยอะกว่านั้นซะด้วยซ้ำไปหรือเปล่านะ มันก็คิดกันได้แล้วถามว่ามันจบแค่อธิบดีเหรอ เงินจะถูกส่งต่อไปให้กับ บางพวกบางฝ่ายหรือเปล่า คนก็ต้องคิดถึงระดับที่สูงขึ้นไปถูกไหมสูงขึ้นไปก็เป็นปลัดไง ว่าเกินปลัดก็ต้องเป็นรัฐมนตรีแล้วหรือเปล่าคนก็สงสัยกันแบบนี้ คือมันจะคิดง่ายๆแบบนี้ว่ามันจะจบเฉพาะอธิบดี ใช่ไหม หรือสุดท้ายก็เอาผิดอธิบดีไม่ได้ขนาดชัดแบบนี้ก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไง หรือถ้ามันไม่จบอธิบดีมันจะไปต่อที่ไหนนักข่าวก็เลยไปสอบถามปลัดเลย ท่านปลัดกับรัฐมนตรีนั่นแหละนะ ที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าเงินที่เตรียมเอาไว้นั้นกำลังจะไปมอบให้คนระดับสูงแต่ถูกจับเสียก่อนนายจตุพรเนี่ยจตุพรก็เป็นปลัดนะ บอกว่าต้องย้อนกลับไปสอบสวนการจะไปกล่าวหาว่านำเงินไปมอบให้คนนั้นคนนี้ไม่ได้นะยืนยันว่าตนเองต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายวันนี้ยังไม่รู้เลยว่าเงินที่เห็นในข่าวนั้นมันมาจากใครซึ่งต้องไปสอบสวนอีกทีแต่ที่ชัดเจนก็คือเงินที่อยู่ในห้องทำงานของอธิบดีแน่นอนส่วนจะไปมอบให้ใครต้องไปตรวจสอบต่ออย่าไปปรักปรำใครและคนพูดก็ต้องรับผิดชอบ อันนี้พูดเหมือนเตือนนะจะเรียกว่าเหมือนขู่ก็ได้เอ้ยจะพูดชื่อใครอ่ะจะไปปรักปรำใครเพิ่มเติมต้องรับผิดชอบนะสำหรับคนที่พูดเนี่ยนะ ผู้สื่อข่าวก็เลยถามย้ำเลยโอ้นักข่าวนี้ก็ถามเก่งมากนะคนที่ถูกปรักปรำเนี่ยเป็นรัฐมนตรีและปลัดหรือเปล่า ถูกปรักปรำปรากฏว่าทั้งคู่หัวเราะครับ ก่อนที่นายจตุพรจะบอกว่าถ้าเกิดพาดพิงระบุชื่อ ก็จะต้องฟ้องร้องกันนะโอ้โหอย่างนี้เลยนะ จะ มากล่าวหากันแบบนี้ไม่ได้ คือทุกอย่างมันต้องชัดเจน วันนี้ขอให้รอกระบวนการสอบสวนก่อนแต่ตนเองยืนยันว่าทั้งนายวราวุธและปลัด นะคือตนเองทำงานแบบตรงไปตรงมาผิดก็ให้ว่าไปตามผิดพูดง่ายๆถ้าจะมากล่าวหาคนระดับสูงกว่าอธิบดีแล้วจะมาปลักปลำใส่ร้าย ปลัดกับรัฐมนตรีเนี่ยนะโดนฟ้องนะ โดนฟ้องนะ ก็เลยก็ต้องรอพึ่งหน่วยงานรัฐอย่างปปป.แหละครับว่าจะทำกันได้ถึงขนาดไหนคดีนี้ในรอบหลายปีต้องใช้คำว่าหลักฐานในคาโต๊ะคาหนังคาเขาคาบ้าน คาห้องทำงานเนี่ยหนักมากนะครับ แล้วคนก็ต้องอดคิดไม่ได้หรอกว่าเงินมากมายมหาศาลแบบนี้มันจะจบแค่อธิบดีเหรอคุณผู้ชมว่าครับ หากคุณผู้ชมอยากสนับสนุนทีมข่าวยุคลสื่อปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนแหนมจากเมืองปัวจังหวัดน่านบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะครับชุดละแค่เพียง150 บาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันหรือจะ inbox หรือว่ากล่องข้อความผ่านทาง Facebook EasyYukhon Normal ยุคลหรือว่า Easy New ก็ตามแต่นะฮะคุณผู้ชมครับ1ชุดเพียง150 บาทเท่านั้นอันนี้เป็นสินค้าอันดับหนึ่งเลยนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยให้การยอมรับแล้วก็ชื่นชมมาอย่างมากเราขายมาเข้าน่าจะเกินปีที่3แล้วนะครับ3ปีขายทุกวันเลยนะครับส่งเนี่ยแทบไม่มีวันหยุดเลยคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันอร่อยจริงๆทำสดทำใหม่เป็นสูตรต้นตำรับเมืองปัวหมูมี10ชุดมี10ชิ้นนะฮะในนี้เห็นไหมเป็นแท่งเป็นแท่งแล้วเห็นไหมฮะพริกขี้หนูสวนสวยงามเลยครับสดหมดเลยนะครับเนี่ยฮะแหนมยุคลตอนนี้โด่งดังมากโด่งดังมากๆไปไหนก็มีแต่คนทักมีแต่คนรู้จักแล้วก็ชื่นชมนะครับทานกันได้หมดเลยนะฮะเนี่ยครับจะเอาไปกินสดๆหรือจะเอาไปเวฟก่อนหรือจะเอาไปย่างหรือจะเอาไปทอดหรือเอาไปผัดใส่ไข่นะฮะ เนี่ยสูตรต้นตำรับของแท้แน่นอนนะครับ150 บาทขายมา3ปีถ้าไม่ดีจริงเนี่ยนะครับมันขายไม่ได้ทุกวันขนาดนี้สนใจพิมพ์ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือเข้ามาใน กล่องข้อความหรือด้านล่างครับมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้รับประกันความอร่อยคุณผู้ชมครับรับประกันความอร่อยนะเนี่ยฮะ อีกตัวหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนอันนี้ก็จากจังหวัดน่านเหมือนกันนะครับผมกินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นละนะครับบ้านแม่เพื่อนคนนี้ก็ทำไส้อั่วโคตรอร่อยเลยคุณผู้ชมครับก็เลยเป็นที่มาที่เอามาทำนี่แหละครับ1ชุดนะครับ 220 บาท1ชุด220 บาทมี2แบบนะฮะมีแบบเผ็ด กับไม่เผ็ดนะคุณผู้ชมก็บอกทีมงานได้เลยนะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจลิงก์ไลน์ด้านล่างก็มีหรือกล่องข้อความเพจ normal EasyYukhon ก็ได้นะครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับ1ชุดนะ เนี่ยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมถามทีมงานถ้าสงสัยตรงไหนนะครับอร่อยจริงๆและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมทำสดใหม่คุณผู้ชมสั่งมาเราก็เริ่มทำทั้งแหนมทั้งไส้อั่วนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันขายมา2-3 ปีละ น่าจะไล่ๆกับแหนมนะคุณผู้ชมถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยมันไม่ขายได้ทุกวันนะครับผมย้ำนะทั้งแหนมทั้งพวกไส้อั่วเนี่ยขายทุกวันนะครับปีนึงหยุดไม่กี่วันนะปีนึงหยุดไม่กี่วันขายส่งทุกวันทุกวันทุกวันคนซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับวันนี้ผมเอามารีวิวให้ดูกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่า มันเป็นความสำเร็จมันเป็นความภาคภูมิใจของผมกับทีมงานเลยนะครับได้เอาของชุมชนมาขายสนับสนุนดูแลชาวบ้านมีหน้าที่การงานจ้างงานเด็กต่างจังหวัดหลายสิบคนนะครับเท่านั้นไม่พอรายได้ยังเอามาทำข่าวนะจ้างทีมช่างภาพนักข่าวซื้ออุปกรณ์จ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ พูดก็พูดนะฮะกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงก็ได้แต่หาของดีๆของที่มีคุณภาพจริงใจมาขายกับคุณผู้ชมนะครับอร่อยแน่นอนนะครับไม่งั้น3 ปีเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ขนาดนี้นะครับ ถ้าตอนขายปีแรกๆก็อาจจะไม่กล้าโม้สักเท่าไหร่แต่ตอนนี้เนี่ยกล้าพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำนะครับว่าสุดยอดมากๆคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะไส้อั่วเป็นหมูนะครับเป็นหมูคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปย่างจะเอาไปเวฟจะเอาไปอุ่นด้วยวิธีการไหนเนี่ยได้หมดเลยนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือกล่องข้อความเพจ EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคลนะครับหรือถ้าดูใน YouTube มันก็จะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนั่นแหละคุณผู้ชมก็กดเข้าไปนี่ฮะคุณผู้ชมโอ้โหนะอันนี้220 บาทเน้นๆเลยคุณผู้ชมครับเนี่ย ซุปเปอร์เนี่ยสองอันเนี่ยซุปเปอร์เลยนะครับ ผมนี่อาจจะขี้โม้นิดนึงนะผมว่าแหนมยุคลกับไส้อั่วยุคลเนี่ยไม่แพ้เจ้าไหนในประเทศไทยอะไม่แพ้เจ้าไหนในโลกอะใช่อย่างนี้ก็ได้เพราะมันเป็นของดีของประเทศไทยอยู่แล้วและมันเป็นมาจากพื้นที่อะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับคือคุณผู้ชมสั่งเข้ามาเราทำส่งทำสั่งทำส่งสั่งทำส่ง มันก็เลยอร่อยมันก็เลยใหม่แล้วผมทำไม่เยอะคุณผู้ชมครับผมทำไม่เยอะเลยนะครับมีหลายคนบอกเว้ยทำไมไม่ทำให้มันเยอะขึ้นอ๋อเรายังไม่พร้อมขนาดนั้นเรายังเป็นห่วงเรื่องของคุณภาพเรื่องของรสชาติอยู่3 ปีครับ นะรายได้สนับสนุนชุมชนสนับสนุนทีมข่าวจ้างงานต่างจังหวัดนะเป็นปากเป็นเสียงแล้วบางครั้งเนี่ยรายได้ช่วงไหนที่มันเหลือๆหน่อยผมก็จะเอาไปทำบุญอย่างเมื่อก่อนก็จะทำรถข่าวปันสุขในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดนะแล้วพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยตกงานกันเป็นจำนวนมากนะครับมาดูอันต่อไปคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็สุดยอดเหมือนกัน นี่ นะ น้ำพริกคู่กับแคบหมูชุดละ120 บาทชุดละ120 บาทนะครับ น้ำพริกสูตรเมืองน่านเหมือนเดิมนะฮะมี2น้ำพริกนะให้เลือกก็คือน้ำพริก แมงดากับน้ำพริกปลาร้าทำสดใหม่เหมือนกันแมงดากับปลาร้าแคบหมูเนี่ยก็จะแถมเข้าไปให้ นะแคบหมูจะแถมเข้าไปให้ชุดหนึ่ง120 บาทแคบหมูใหม่นะฮะทำใหม่เลยแคบหมูเมียง นะแต่จะเอาแบบว่าไม่ค่อยมีมันหน่อยนะช่วงนี้มันต้องดูแลสุขภาพนะถุงประมาณเนี้ยนะถุงประมาณมือผมเนี่ยนะครับนะอันนี้แคบหมูเมียงนะเมียงปัวจังหวัดน่านน้ำพริกก็เหมือนกันนะครับสูตรเมืองเหนือหมดผมไม่คนเหนือผมมันคนน่านนะครับเลือกก็ได้เลยจะเอาแมงดาหรือว่าจะเอาปลาร้าชุดละ120 บาทนะครับชุดละ120 บาทนะฮะสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือไม่ก็ inbox กล่องข้อความหรือไม่ก็ด้านล่างครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง YouTube หรือว่าลิงก์ไลน์เนี่ยหรือว่า Facebook นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างก็กดเข้ามาพูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับนี่ฮะชุดละแค่เพียงเท่าไหร่120 บาทเท่านั้นนะครับทำสดใหม่หมดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะน้ำพริกมี2แบบนะแมงดากับปลาร้าแล้วก็จะมีแค่หมูแบบนี้แถมเข้าไปให้นะครับชุดละ120 บาทนะครับ มาต่อกันที่แกงฮังเลนะครับอันนี้มันอยู่ในกล่องคือผมแกงเลเนี่ยเป็นสูตรของแม่ผมเองนะที่มันออกมาจากตู้น้ำแข็ง เป็นสูตรของแม่ผมเองผมนี่กินมาตั้งแต่เด็กๆติดมากนะครับชอบมากใครก็ตามแต่ที่เป็นคนต่างจังหวัดไม่ใช่คนภาคเหนือนะเคยกินแกงเลเนี่ยคุณจะติดใจนะครับนี่ฮะแกงเลชุดละ195นะครับ ผมทำเสร็จนะคัดอย่างดีแล้วก็บรรจุถุงเห็นไหมฮะถุงด้านในห่อชั้นนึงแล้วนะครับแล้วก็ซีลให้เรียบร้อยแล้วก็บรรจุในกล่องพลาสติกให้เรียบร้อยแล้วนั้นก็ไปแช่ฟรีซแล้วก็ส่งให้กับคุณผู้ชมชุดละ195 บาท แกงเลนะฮะแกงเลหมูนะครับเป็นอาหารต้นตำรับเลยของบ้านผมอะนะ บ้านผมเนี่ยเขาจะแม่ผมเขาจะขึ้นชื่อว่าทำแกงเลอร่อยมากก็เลยเป็นที่มาของการทำแกงเลกล่องละ195 บาทนะครับถ้าใครสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับนี่ฮะอันนี้เป็นแกงเลนะ มันอยู่ในกล่องสีสันมันอาจจะดูไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เพราะว่า ก็ธรรมดานะครับของเวลาไปแช่ฟรีซมันก็จะเกาะตัวหน่อยนะ แต่ส่งไปรับรองทานอร่อยสดใหม่แน่นอนนะครับนี่ฮะ นะครับ นะวันนี้ก็มาแนะนำสินค้าทั้งหมด4ตัวนะครับเป็นของชุมชนทั้งนั้นเลยนะครับจริงๆผมก็จะมีอีกหลายอย่างนะแต่วันหลังค่อยเอามาแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบถึงงานอย่างนี้ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ช่วยกันอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนของทุกอย่างมีคุณภาพ ซีเรียสผมใส่ความซีเรียสลงไปเหมือนกับที่ผมทำข่าวนี่แหละครับกับทีมงานกับชาวบ้านของต้องมีคุณภาพสดใหม่แล้วก็อร่อย ไม่เช่นนั้นคงไม่อยู่มาเป็น3 ปีนะฮะขายผมย้ำนะขายทุกวันเลยนะครับสินค้านี่ออกทุกวันเลยส่งทุกวัน ส่งทุกวันนะครับจนขึ้นมาเป็นอันดับต้นขึ้นมาเป็นถ้าเป็นสินค้าจำพวก ชุมชนนะ ชุมชนในจังหวัดน่านเบอร์หนึ่งของจังหวัดน่านแหละครับที่ส่งออกไปต่างจังหวัดผ่านทางไปรษณีย์นะครับของชุมชนนะของชุมชนก็คืออาหารการกินพื้นเมืองท้องถิ่นนะตอนนี้เราเป็น EasyYukhon เป็นอันดับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วของจังหวัดน่านซึ่งเป็นเรื่องที่เราภาคภูมิใจ เราประทับใจที่เราได้ทำงานประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ช่วยเหลือชาวบ้านด้วยซึ่งทั้งหมดทั้งมวลจะไม่สามารถทำได้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมไม่สนับสนุนกันถึงขนาดนี้กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ